สวัสดีครับอยู่กับผมครับดัมซิ่งดินระเบิด โอ้เกือบมาไม่ทันแล้ว นี่ เท่าแกเอารถขึ้นได้แล้วไมโครคันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อย โอ้ นี่
สลิงเนี่ยสลิงเนี่ยดีกว่า โน่นขาดเอา
ได้หรือพี่
ว่าเสียเลยเอ้ยอ่ะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
<laughs>
ตาย
นี่นี่
พี่น้องเอ้ย
นี่ถ้าเป็นลูกน้องด่าตายเลย
ตายเลย
เออ
น้องเอ้ยรถเกี่ยวขายออกให้หมดเลย
เออ
มันไม่จำเป็นต้องมีดอกจ้างไอ้กงสุนเกี่ยวดีกว่า
ขายเท่าไร
ฮะ
ขายเท่าไรวะมา
ฮะ ครับ นี่ขายแพงในช่วงล่างเจ็ดสิบ ช่วงบนนี่เป็นเหล็กหมดแล้วนะเกาะเลยเกาะเลยไอ้นั่นแหละ
อ่า
สเก็ตนี่นะ
อันนี้อันนี้อันนี้เอารถบินดึงนี่เมื่อกี้
เออ นี่ รอ รอไอ้รถ มาวินนาน
โอ้ไอไอที่มานู่นมันยังไม่ได้ดึงบ่
จ้า
โอ้เอาออกเองได้ก่อน
ออกเองได้ก่อนฝีมือ
นู่นรถวินมาแล้วเก้อเลยทีนี้ เออ
อันนั้นไอ้สกินไหนผมเองออกเมื่อกี้นะ เออไปเกาะเลย
ดึงไปดึงไปดึงไป
เองลากไปเลยลากไปเลยไอ้นั่นของเขาเดี๋ยวมีมีมายาว
ดึงไป ดึงไปดึงไป
ไอ้ทางโยเลิงโอ้ยเฮ้ยแม่ตู้ตุ๊บเตี้ยเหอะ เอากุญแจไปด้วย กลัวเขาขโมยครับเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละเกาะเลยเกาะเลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะเกียบให้
<laughs> ทำนาทำนาสองไร่ <laughs> โอ้อยู่แปดอาทิตย์
อ่า วิ่งนี่สองไร่วิ่งนั่นสามไร่ซื้อรถไถ
<laughs>
ว่ากามาเอ้ยเป็นแต่ของเจ้าของเหรอขัดทุนเหรอ
ขาดทุน
หมด
อันไหนจะโดนเจดาโอ้ ว่าไงไอ้นานาปรังอ่ะงอกไหม
ว่าไม่เคยงอกว่ะ
<coughs> งอกอะไรไปเอาข้าวใหม่ไป ไปหวาน
ก็ลูกน้องบอกเข้าใหม่นี่แหละ
อ
บอกเข้าใหม่นี่แหละไอ้ก็เข้าใหม่เข้าใหม่นะวันรอบแรกสามสอบปุ๋ย
ี เออ
ว่าไม่งอกว่ะ เอาไปแช่อีกสามสอบปุ๋ย
โอ
มันก็ไม่เค้ยงอกอีกเอ้ยก็เอ้ยไอ้หกสอบปุ๋ยนุ่มสีกินได้
แต่ทีมเว้ยแต่ทีม
ได้หลายวันด้วย
นี่เขาเขาให้ไปเรียนแต่ไปดูแต่อะไรครู
เอ้ย
<laughs>
น่าก็ไอ้เร่เนาะ
รถเกาะอะไร โอ้รถเครนไงรถไง โอ้ยาวครับยาวนี่ เอาไอ้รถสไลด์มาดึงรถวินเขา เออดูใส่ผ้าใบ เดี๋ยวมาดูครับต้องอยู่ห่างๆเลยเดี๋ยวสลิงขาด อีจะไม่โคนี่ได้แล้วทำไมไม่ดึงตรงนี้เลย อีมากุยปะนะเฮโมปะนะเฮ ไม่เนี่ยเกาะนี่ก็เอาฟันกืดหมดปะนะเฮ
เอ๊ะมันเด็กไม่ขนาดนั้นหรอก
ทำอะไร นี่
รถขับรถเกี่ยวยังมาเลย
นี่คนขับรถเกี่ยวยังไม่มาอีก นี่ดูครับ
โอ้อ่านเลยนะเจ้าเอ้ย บอกร้านเลยเนี่ยทำเลย
แต่ติมบอกว่าเหนื่อยแล้วอยู่ที่ร้านนั่งเก็บแต่เงินสบายสบาย
เออมันก็ ต้องมีอะไรให้มันลำบากหน่อยนะ
เนาะรสชาติมันจะได้มีรสชาติ
รสชาติ รสชาติของชีวิต
เออดูแกเล่นเอาไม้ไผ่มารองมันจะเลือนี้มันก็แตกกระจุยกระจาย
โอ้แตกมันไม่หักเนี่ย
ไอ้นู้นไอ้เหล็กแผ่นที่เขาตัด เยอะแยะนะไม่เอามา
นี่แหละเอา ให้ลูกน้องมาขุดรอครึ่งวันมันไม่ได้ทำอะไรเลยวะโอ้ตายแล้ว
อืม
เรามาต้องมาเริ่มใหม่เลย รู้เรื่องเลย อ๋อ เราก็มัวแต่ขายของทางนู้นยุ่งยุ่ง
เออไอช่วงนี้ขายของได้ดีด้วยเนาะ
เพาะหมู เออ เพาะหมูเอ้าเหมือนเดิมเลยไม่เห็นมันทำอะไรเลย
ผมมาถ่าย
แล้วพักเที่ยงต้องนั่งพักเที่ยงอีกต่างหาก
อ่าผมผมมานั่งถ่ายคลิปรอบหนึ่งแล้วได้ไปคลิปหนึ่งรอนี่มาลากนี่มาก็ไม่ทันแล้วนี่ไมโครขึ้นก่อน ลงไหมไปชิม ให้ผมได้สักคลิปหนึ่ง <laughs> สบายแล้วขึ้นได้แล้ว เนี่ยไมโครขึ้นได้แล้วแกไม่กล้าดึงอีกว่าไม่มีแรง
รถเก่านี่ผมซื้อของไอ้ สกงศูนย์นี่แหละ สกงศูนย์
เนี่ย
ทำใหม่หมดเยอะช่วงล่างเจ็ดสิบ
ช่วงล่างเจ็ดสิบ
ข้างในมันเลทหมดนั่น
ฮะ
ข้างในเป็นเสเลทหมดแล้ว
ข้างในเป็นเลดหมดนี่แต่งใหม่
แต่งใหม่
ใช้ไรเลย ช่วงล่างเจ็ดสิบข้างในเป็นเลดนี่จะบอกขายแล้วไม่ไหวแล้ว ขายเท่าไรขายเท่าไร
ขายไม่ได้แล้วมั้งน่าจะขายไม่ได้นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่
ฮะ
นี่เลทหมดเลย
เดี๋ยวไปดูอ่ะ อันนี้ก็
คอ
คอไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเกลียวดัน
นี่ไอ้ไอ้เกลียวออเกอร์นี่ก็เปลี่ยนใหม่
ออกเกอร์ใหม่
นี่อันนี้ก็เป็น
อันนี้คอสปริง
คอสปริง คอสปริงไอ้ตึกอะไรใหม่หมดแล้ว
อืม อู้อะไรเจ้าของเองเนาะ
อ๋อ ไหนเจ๊ไม่อยู่ก็จับใส่ เจ๊อยู่เราก็แอบแอบหน่อย
ถ้าถ้าเจ๊อยู่เราเราทำเป็นงงงไว้ก่อน
เราตลบตลบไป
โอ้แต่ติม นี่
กลับมาเลย
บท
กลับชีวิต
บทเรียนราคาแพง
บทเรียนที่ ทำไมมันไม่ใส่วะช่างเดาใจวะ แน่เยอะด้ามโจ้ล็อกนะวะ
ดามจนล็อกรุยดะน็อต
โอ้ รู้เรื่องเลย
อืมอีกแล้ว ได้ด่าลูกน้องอีกแล้ว เออ
รู้เรื่องรู้ราวอะไรวะ เฮ้
ไอ้รถก็ทำดีๆเอาไปทำเป็นรถพระ สีเหลือง
หลานมันอยากได้ไอ้ไอ้ไอ้หุ่นยนต์
อ๋อ
เออตามใจหลาน
เป็นไอ้แบบโรบอคอปบ่
เออ เออเนี่ย
อ๋อเลยทำให้หลาน
ดับเบิลบี เออบับเบิลบี
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออ กลับมาเลย
<laughs> โอ้
หลานอยากได้บับเบิลบี
ไอ้เกาะดึงนิดนึงก็ขึ้นแล้วแต่ทีมเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้อง
โอ้ไอ้ไอ้รถรถวินเขาก็อยากโชว์อยากแสดง
เออก็อยากโชว์เอาแล้วแต่เอาโชว์ก็โชว์ไป
ไอเราขึ้นได้แล้วนี่จะเกาะขึ้นแหม เอา
ตอนไอ้ตอนยังไม่ขึ้นไม่ยอมมาโชว์
<laughs> ติดอยู่กี่วันห้าวันเหรอ
โอ้แต่วันพฤหัส
แต่
ตก
เออนี่แต่ตั้งแต่วันแรกถ้าแกมามาใส่สลิงยาวนี่แกก็ไปได้นะไอเวลาเขาเอาขึ้นได้อยากโชว์
เอาไปยัง
เอาเลยเลยอยู่ห่างสลิงหน่อยเด้อ โอ้ลูกพี่เขามาเองเลยบ่ โอ้นู่นตะนอง ตะนองเจอแต่ทีม วี เอส กันแล้ว
เอาแบบไหนอ่ะเอาดึงยังมีคนอยู่นี่นี่
เดี๋ยวดูเขาเขาว่าไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง เขาวินเลย
เอา มาไม่ต้องซับก็ได้มั้ง ซับเองอะไรวะ ว่าต้องซับเลยนี่ เออซับเองอะไร
ไอ้อะไรนะสูบบอกว่าสูบน้ำออกให้แห้งแต่พลังแสงอาทิตย์เปิดใส่ตลอดเลย
แต่อาทิตย์เปิดตลอดดู ว่าโหรุเลยจ้ะว่ากลับว่า
<laughs>
แต่ไตรเวตึกเรียแต่ว่าน้ำตื้นมากเลย
โอ้มันตื้นแล้วมันเป็นไอ้ดินสมองด้วยตรงเนี้ย อืมผมบอกให้ถมนี่ถมเหมือนเขางูน
คนจะทำนาเนี่ยทำไม่ได้แล้วเนี่ยแย่เลย
ไม่ต้องทำแล้วนะเลิกทำแล้วถมเลย
โอ้ เอาเลย
สี่เลนจะมาแล้ว
คนเรามันต้องกินเนาะ ข้าว ทำทำ
ขายอะไรชิ้นหนึ่งกันไรได้ซื้อข้าวไปถึงปุยหนึ่งแล้ว
เจ้าของ มัน อารมณ์ทำนาเองกับอารมณ์ซื้อเขาเนี่ยมันคนละอารมณ์เนอะ
นี่
ซื้อไปสีปุ๊บ
มานี่
อันนี้เกี่ยวเสร็จเรามีตู้อบไปอบเลยมันไม่ต้องตากเหมือนชาวบ้านพอตากเสร็จ
มาดู อ๋อมีตู้อบด้วย
นี่ของญี่ปุ่นหกตันห้ารอบหนึ่ง อบซื้อมาจากญี่ปุ่น
ขายไหม
ซื้อมาใช้ พออบเสร็จปุ๊บเวลาจะสีก็จิ้มอย่างเดียวระบบคอมพิวเตอร์จิ้มปุ๊บไหลลงโรงสี สีมาเป็นข้าว
เออ
เราก็เก็บเม็ดหินเม็ดหญ้าแต่นี่ทำเครื่องร่อนแล้ว
โอ้
ผมในกำลังทำเครื่องร่อน
นี่ได้ไปญี่ปุ่นนี่ไปเอาของญี่ปุ่นมาหมดเลย
ว้าว ไอ้เครื่องอัดไอ้เครื่องอัดก้อนกลมเนาะของญี่ปุ่น
ไอไอ ไอตัว ไอตัวอัดอัดอะไรอะอัดอัดฟางอะ
ก้อนกลม ก้อนกลม
ไอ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 เป็นกลมนู่นน่ะมันมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีสามระดับอันนี้คือเล็กแล้วมีขนาดนี้แล้วก็มี
นั่นแหละเอาไอไอดับใหญ่หน่อยกว่านี้หน่อยอะ
นี่
ราคาเท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณเราก็ไม่ได้ถามราคา
แล้วไอใบอ้อยนี่ถ้าเราไปอัดเราเอาไปขายที่ไหน
ใบอ้อย อย่างเขตสุพรรณเขามาอัดที่
โอ้สวัสดีครับ โอ้ ไอเราว่าจะเอาช็อตเด็ดคนเดียว <laughs> นี่นี่ เอา ไปแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นไหม ไมโครไม่ต้องเอ้ยอย่าเพิ่งไปแต่ทีม จอดตรงนั้นแหละเดี๋ยวเขาลากไม่ขึ้นเราเอาลาก เออจอดตระเฮยสันใจอนุโอมเลิงบ้านอันนี้เตียงเลิง เออเอาขึ้นได้จะกลับอย่างเดียวเลย <laughs> นี่น้องน้องน้องอะไรน้องมิ้น ช่องน้องมิ้น ไปไหม ลากเลยลากเลย เอา ทิมทิมทิมมานะ เดี๋ยวไอ้สลิงมันขาดมามันตีมาเน่มาเน่ โอ้เถ่าแก่มาทางนี้มาไกลๆทางนี้ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นไหม ไปเลยไปเลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ขยับตามเต็กๆ เดี๋ยวยังไม่นี่เอา ค่อยๆไป อ่า ได้ไหมได้ไหมระวังเนื้อถ้าขาดมาสลิงไววุดเลย ขึ้นไหมขึ้นไหม เนี่ยใช้ระบบวินครับเอา รถวินอยากโชว์ ผมว่าไม่ขึ้นนะไปเลย ทำไมไม่ขยับทางนี้เลยทีม มันไม่ขยับเลยอ่ะ ฮะ ไม่ตัววินมันไม่มีแรงหรือเปล่า
ปวดว่าเขาเขาแรง
เอาไปไปไป เออเลยเลย กระดานดูเลย เลยเลย เอาเอา เอาว่าไง เลยเลยเลย เอาขึ้นไหมขึ้นไหม ไปเลยไปเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไมโครออกก่อน โอ้ <laughs> เดี๋ยว เลยก็ถ่ายใจเลย นี่ไปโจดไมโครขวางลำเขาอีก เนี่ยโจดอยู่อาทิตย์กว่าแล้วเออถ่ายตัวเลยก็ถ่ายตัวเลย นี่ ขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วเอาไมโครได้ตัวหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับนี่ พอดีไมโครมา จอดขวางลำอยู่ไปแล้วตะทิม
หน้าเดียว ยังไม่ถึงหน้า
นี่วันนี้ช่องจากบ้านกรวดน้องน้องมินน้องมินเลย เอ๊ะวันนี้ไม่ไม่เห็นแซมวิ่งมาล่ะ
พอดีมาจากเมืองครับ
<laughs> นี่ต้องแซวพ่อเขาอยู่นี่วะพ่อไหม
ก็เลย ครับ ครับผม
นี่ มากับลูกสาว มาเจอพอดีวะ
ครับ
นี่
วันนี้เจอคน
นี่จอดอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่จะทิมไง
โอ้
โอ้นู่นจะวิ่งเลยวิ่งอย่างเดียว
นี่มาเจอคนดังเสียศูนย์คนเยอะ
<laughs> ครับ อ่าสวัสดีครับ <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย มันจะจืดจืดไหมขึ้นไหม โอ้ ไปไปไป แรงไหมเนี่ยไอตัววินเขาแรงไหม
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้แรงของเขาอยู่ เออลากไปเลยลากไปเลย
ไปของมันจริงๆว่ะ
เออ วันหลังมาจมอีก <laughs> ไปไปไป โอ้ โอ้เป็นหลุมเลย เดี๋ยวไปลงไอ้ตรงแมคโครอีกแหละ ไปเลยไปเลย
ไปหัก
โอ้แรงแรง เนี่ยไปเลยเนาะ
เลี้ยวได้ไหมเออเลี้ยวได้ไหม
เออบิดไปเลยบิดไป
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
รถเกี่ยวก็แรงครับนี่ โอ้โอเค
มาเติร์ดมาคุมงานเองเลยนะ
อืม
ไอ้ เขาแก่ใหญ่มาคุมงานเองเลย
ฮึบฮึบฮึบลงไงทางนู้น
โอ้เรียบร้อย
บาย
สบายแล้ว
ไปเลยไปเลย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 
โอ้สมราคาคุยอยู่ไอ้รถวินเขานี่นะ ไปเอ้ยดึงไป นี่ดูสภาพ นี่อยู่เป็นอาทิตย์ โอ้จะทิมเออจะทิมนี่มาดูครับ ใกล้จะขึ้นได้แล้ว <laughs> เอา
นั่นยังพอ
ใน
นั่นดำๆ เต็มอยู่เนี่ย นี่ไหมพี่ตุน
ฮะครับครับโอ้น้ำมันไอ้ มันเกียร์บอนู่นนู่นนู่นหยดติ้งติ้งติ้งนี่เนี่ย
น้ำมันพอเลย
เออ
ให้แต่ขึ้นก่อนนะ
ไอ้ให้แต่ขึ้นก่อนไม่มีปัญหาอะไรเยอะร้านนี้
ให้แต่ขึ้นกลับบ้านก่อน
<laughs>
เอาไม่ต่อใช่ไหมนี่
ครับ
ไม่ต่อใช่ไหม
ไม่ต่อแล้ว
อ้าวโอ้ไม่ต่อแล้วเรา
เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ บายบายครับ